หากคุณเป็นสายสมูทตี้หรือต้องการเครื่องปั่นไว้สำหรับบดอาหาร EP นี้เหมาะกับคุณมาก ๆ ใน EP นี้เรายกตัวท็อปยอดฮิตของ 2 เครื่องปั่นมาประชันกัน ระหว่าง Philips รุ่น HR 2225 และ Sharp รุ่น EMC 15 ถ้าใครอยากรู้ว่าแต่ละตัวมีคุณสมบัติอย่างไร ก็ไปชมกันได้เลย 1. Philips รุ่น HR 2225 ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติก BPA free ปลอดภัยต่ออาหาร และทนทานต่อการใช้งาน โถปั่นขนาด 2 ลิตร มาพร้อมกับเทคโนโลยี Pro Blend Crush ที่ทำให้เครื่องปั่นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถปั่นน้ำแข็งได้ไวขึ้นถึง 2 เท่า มีโปรแกรม Pulse เพื่อการปั่นกระแทกน้ำแข็งให้เนียนละเอียดได้อย่างรวดเร็ว และสามารถปรับระดับได้ถึง 3 ระดับ มาพร้อมกับใบมีด 4 แฉก ที่สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย พร้อมกับอุปกรณ์เสริมคือโถปั่น โถบดสับ ตัวกรองแยกกาก และโถบดเนื้อ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้มากขึ้น และยังมีประกันสินค้าถึง 2 ปี ในราคา 2,890 บาท 2. Sharp รุ่น EMC 15 โถปั่นผลิตจากพลาสติกฟู้ดเกรด คุณภาพดี มีความทนทาน โปร่งใส สามารถเห็นอาหารได้อย่างทั่วถึง และมีระดับสเกลน้ำที่ชัดเจน มาพร้อมกับแท่งคนส่วนผสม เพื่อช่วยให้ประสิทธิภาพในการปั่นได้อย่างทั่วถึง ใบมีดสแตนเลส 6 แฉก มีความแข็งแรง ทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ เมื่อมอเตอร์ร้อนเกินไป และมีปุ่มรีเซ็ต และยังสามารถปรับความเร็วได้ถึง 6 ระดับ มาพร้อมปุ่ม Pulse เพื่อผสมและปั่นได้ดียิ่งขึ้น ตัวนี้มีรับประกันสินค้า 1 ปี ในราคา 2,290 บาท เรียกได้ว่ากลืนกันไม่ลงเลยจริงๆ ถ้าจะถามว่าตัวไหนดีกว่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการใช้งาน ถ้าคุณเป็นสายสมูทตี้หรือชอบทำอาหารที่บ้านชิลๆ ก็แนะนำเป็นตัว Philips รุ่น HR 2225 แต่ถ้าคุณเป็นสายจริงจัง ขายน้ำปั่นเป็นอาชีพ ก็แนะนำ Sharp รุ่น EMC 15 ถ้าใครสนใจเครื่องไหน สามารถสั่งซื้อในราคาพิเศษ และพร้อมฟรีค่าส่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลย